ค่ะมาที่การตรวจเยี่ยมจุดตรวจสัญจรปลอดภัยที่จังหวัดอุดรธานีกันค่ะ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีตรวจติดตามและตรวจเยี่ยมให้กำลังใจศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะนายณัฐพงษ์คำวงปินรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานคณะทำงานตรวจติดตามและประเมินผลคณะที่สองลงพื้นที่ตรวจติดตามและตรวจเยี่ยมให้กำลังใจศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จังหวัดอุดรธานีในพื้นที่ ห้า อำเภอรวม เก้า จุด
โดยที่อำเภอพิบูลรักษ์มีการตรวจเยี่ยมสองตรวจสองจุดตรวจหลักนะครับได้แก่จุดตรวจหน้าตู้ยามองค์การบริหารส่วนตำบลดอนกลอยนะครับและจุดตรวจบริเวณสี่แยกบ้านนาทรายตำบลนาทรายอำเภอทุ่งฝนแล้วก็ตรวจที่จุดตรวจหลักข้างโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทุ่งใหญ่อำเภอบ้านดุงนอกจากนี้นะครับจะมีจุดตรวจที่สามได้แก่ศูนย์บริการประชาชน ส่วนแยกมีชัยนะครับตรงบริเวณบ้านมีชัยตำบลบ้านตาดจุดตรวจศรีอุดมหมู่เก้าตำบลศรีสุทโธและจุดตรวจแยกสันติสุขตำบลบ้านดุงอำเภอสร้างคอมจุดตรวจหลักจุด อีกจุดหนึ่งนะครับก็คือบริเวณหน้าเทศบาลตำบลสร้างคอมแล้วก็ที่อำเภอเพนตรวจที่จุดตรวจสี่แยกอำเภอเพนแล้วก็จุดตรวจบริเวณ ศูนย์บริการประชาชนบ้านสุ่มเศร้านะครับตำบลสุ่มเศร้า อ่าขออภัยขออภัยครับสุ่มเศร้าครับผม
ค่ะด้านท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีค่ะก็ได้กำชับถึงนโยบายด่วนที่สุดของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยปลัดกระทรวงมหาดไทยและอธิบดีกรมการปกครองให้เข้มงวดและตรวจสอบข้าราชการและเจ้าหน้าที่ในสังกัดหากพบว่ามีข้าราชการที่ดื่มแล้วขับขอให้ลงโทษสถานหนักอย่างเคร่งครัดตามมาตรฐานการลงโทษทางวินัยตามกฎหมายว่าด้วยข้าราชการพลเรือนหรือกฎหมายว่าด้วยการบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่น พร้อมทั้งได้ขอบคุณเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานทุกด่านที่ได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจในการดูแลอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนตลอดจนนักท่องเที่ยวค่ะ